ถังขยะอะไร
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเอ๊าะปูนะครับ เอ๊าะปูนานะครับ
ก้ามปู ก้ามปูเอาไปต้ม
นี่ อันนี้ตำ
อันนี้ตำทั้งเปลือกเลยบ่
ตำไหม ตำไหม เมื่อว่าจะตำพี่กับนั่นรวดนะ จะไปพับที่หลัง ตำให้มันแหลกแล้วเอาไว้ถ้ากอง กองเอาน้ำมัน
ได้มาตำตำเอาไว้เอาปูโรยลงใส่ลงไปออก
มันยังมีอีกหลายอยู่เด้ปู
เธอออกมาเธอออกมา
จนกว่า
เก็บมา
น้ำ น้ำสิบก
ตำแล้วเอาเข้าช่องฟิตไว้เฮ็ดถุงเอาปอแปะถุงพอดีอ่อมถุงพอดีแกง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอ้อยไปนำเดี๋ยวอ้อยก็กาไปนำเกี่ยวข้าวซอยเด้อ เพราะว่า เกี่ยวต่อไปเลยข้าวพันธุ์เตี้ยมันสุกพอดีเลย
เออ
เร่งเกี่ยวมันแล้วอาทิตย์เดียวได้อยู่ดอก มันตรงดีครับโอ้ย
ไปตำตำใส่ถุงใส่ช่องฟิตเอาปอแปะไว้อันละ ถ้วยอันละซ้ำอันละหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปเก็บ
ย่ามกินก็มาอ้อม เท
เดี๋ยวจะ
อืม
ออกออก
ไปเก็บปูเดี๋ยวจะไปเก็บปูด้วยตอนเย็น
เดี๋ยวสิพาไปเก็บปู บักหอยนำบักหอยก็มี
เออ
ขัวบักหอยก็ได้
หอยมันท่านผู้ขัวเราไม่เก็บตัวนั้นเมื่อขัวแต่สิเขาเขาว่านแล้ว
หน้า หน้ามันเริ่มแห้ง
แต่ดอกมันเมื่อย
เออ
ข้างขวา
ใส่อีหยังแน่น คนต่อกันคนต่อกันเอามาซิมจะข้ามซิมจัง
เงียบไปอีก เนี่ยเอามันมันไปออม
อันนี้ก้ามปู เสียวไปต้มนะครับพี่น้อง
อันนี้เอาไปต้มปะ
อันนี้น้ำปูที่กรองจาก ตำเมื่อกี้นะครับ กรองมาเป็นน้ำ
เอ้า
ครับตอนนี้ก็เสร็จสรรพแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดอาหารนะครับ การเอ๊าะปู
ปู
ถ่ายบ่ทันนะครับพี่น้อง นานๆเฮ็ดกินทีครับอาหารพื้นบ้านอาหารบ้านๆนะครับเฮ็ดยามใดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ
อันนี้ล่ะ
อาหารบ้านๆนะครับ กินแบบบ้านๆเฮา นานๆได้เฮ็ดกินทีหนึ่งครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
กินโซ่
ดูช่วย อืมแซ่บครับ
สิบห้า
พี่เหมียว